ตอนนี้ตัวเกมก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน5.4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ แอดก็ไม่อยากจะรีบทำคลิปนี้ออกมานะครับ เพราะว่าอาจจะมีอะไรตกหล่นนะในสิ่งที่เรายังไม่รู้ ถ้าเกิดว่ามันตกหล่นหรือพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยแล้วกัน ตัวละครที่ได้เพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็ได้เปิดตัวไปแล้วนะ ก็คือ Spawn ตัวละครตัวนี้ทุกคนสามารถหยิบมาเล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือใหม่ก็ตาม ตัวละครตัวนี้สามารถแลกซื้อได้โดยใช้แต้มฮาร์ดนะครับ ก็คือซื้อในคลิปเหมือนที่เราซื้อกันประจำนั่นแหละ ส่วนอีกวิธีนะครับ ก็คือตอนนี้ตัวเกมมันได้เพิ่มแพ็คใหม่เข้ามาทั้งหมด 3 แพ็ค แพ็คแรกนะครับก็คือ Spawn Summer ตัวละครทั้งหมดในแพ็คนี้นะครับก็จะเอาแพ็ค MK แล้วก็แพ็ค Classic มารวมกัน ถ้าเป็นการ์ด Diamond นะครับจะตัวละ 1%หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็น Spawn เนี่ยจะเป็น 1.25%ตัวละคร Spawn เดี๋ยวอาจจะรีวิวในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้ก็ขอพูดอัปเดตก่อนละกัน ถ้าใครที่ไม่มีไข่นะครับหรือว่าไม่มี Dragon Crystal เนี่ยทุกคนก็สามารถไปรับในกล่องจดหมายได้นะ ตัวเกมแจก 100 Dragon Crystal สำหรับผู้เล่นเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะได้ประมาณ 300 หรือ 350 นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจตัวละครตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้รีบปั้นแพ็คนี้นะ เพราะว่ามันราคาแค่ 15 Dragon Crystal เท่านั้นเองมันถูกมาก แต่ว่ามันอยู่แค่ 20 วันเท่านั้นนะครับ ส่วนแพ็คต่อมานะครับก็คือ Hellspawn Tower Equipment หรือว่าเกียร์ในหอ Hellspawn แพ็คนี้จะมีเวลาอยู่ 40 วันนะครับ เท่ากับจำนวนวันที่หออยู่นะ ถ้าใครที่ต้องการปั้นเกียร์หอไว้เล่นง่ายๆนะครับ ก็แนะนำให้สุ่มแพ็คนี้ได้เลย เกียร์ที่เราทุกคนเล็งกันไว้เนี่ยก็คือเกียร์ม่วงใช่ไหม ถึงแม้โอกาสได้มันจะน้อยนะครับ แต่มันก็ใช้แค่ 15 Dragon Crystal เท่านั้นเอง อ่ะ งั้นแอดขอแนะนำอะไรหน่อยละกันนะครับ ถ้าทุกคนจะสุ่มแพ็คนะครับ แอดแนะนำให้ทุกคนสุ่มไม่เกินวันละ 30 ไข่นะ ที่แอดบอกว่า 30 ไข่เนี่ยหมายถึง limit ของการเก็บนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจ สมมติทุกคนมีอยู่ 300 ไข่นะครับ แล้วทุกคนไปดับเครื่องชนใส่แพ็ค Hellspawn 150 แรกเนี่ยคือทุกคนเก็บครบ limit 30 ของวันนี้แล้ว ส่วนอีก 150 ที่เหลือนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนไปสุ่มต่อเนี่ย แล้วได้ของซ้ำขึ้นมา มันก็ถือว่าทุกคนไม่ได้อะไรไง เพราะว่า limit วันนั้นมันครบ 30 แล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากปั้น Spawn ให้ X ไวๆก็สุ่มไปเลยครับ ไม่ต้องมาสนใจหรอก ส่วนแพ็คสุดท้ายนะครับก็คือ Creep Equipment นั่นเองหรือว่าเกียร์ของ Creep ไอแพ็คนี้ดูเหมือนจะไร้ค่าที่สุดละมั้งในความคิดของแอดนะ ก็คือเราสามารถฟาร์มเกียร์ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรารู้แหล่งแล้วไง ก็ไม่จำเป็นต้องมาสุ่มแพ็คนี้จริงเปล่าวะ ตัวละครตัวที่2นะครับก็คือ Onslaught Jack ตัวนี้จะเปิดตัวในเดือนสิงหานะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือ MK1 Kenshi จะเปิดตัวในเดือนกันยานะครับ ส่วนหอใหม่ที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือ Hellspawn Tower ดูจากทรงแล้วนะครับหอนี้ก็น่าจะยากอยู่นะ เกียร์แต่ละใบอ่ะมีแต่ของดีทั้งนั้น ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่ม Discord แอดเนี่ยก็น่าจะเห็นที่แอดได้แปลลงไปแล้วนะ เกียร์10ใบเนี่ย ส่วนหอยากนี่ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมาตอนไหน แต่ก็เดาว่าน่าจะประมาณ 1-2 สัปดาห์นะ หอยากน่าจะเปิดตัวตามมาทีหลัง อ่ะไหนๆเราก็พูดถึงเกียร์พูดถึงตัวละครกันแล้วนะ มันก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มันได้อัปเดตใหม่เข้ามา ตัวนี้ก็จะเรียกว่าดีไหมก็อาจจะดีแล้วมั้ง ในร้านค้า Dragon Crystal นะครับ ตอนนี้เราสามารถซื้อการ์ดอัพเวลได้นะ รวมถึงการ์ดอัพขั้น Ascension Go สีทอง หรือว่า พวกเกียร์ม่วงเกียร์ฟ้าเงี้ยได้แล้วนะครับ แต่ว่าราคาไข่ที่เราใช้แลกเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงนะ อย่างเช่นเกียร์ม่วงนะครับใช้ 150 ไข่เลยการ์ดเพชรใช้ 200 อย่างเงี้ย คือแบบแม่งมันแพงมากแล้วมึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ย ถ้าทุกคนน่ะมีเกียร์ม่วงค้างอยู่ field 9ใช่ป่ะ ถ้าทุกคนจะเลื่อนขั้นให้มันเป็น field X อ่ะ ทุกคนน่ะจะต้องมาซื้อไอตัวอัพเกียร์ม่วงตัวเนี้ย15 ใบเว้ย ใบหนึ่งก็ 150 แล้วนะ คิดดูกูต้องซื้อตั้ง 15 ใบกูต้องหมดไข่ไปเท่าไหร่วะน่ะ แนะนำนะ ซื้อการันตี 350 ดีกว่า หรือว่ารอให้มันมาแลกในคีปเอาอะมันคุ้มกว่านะครับ ส่วนการ์ดอัพขั้น Assertion Go นะครับ ตัวนี้แอดก็เคยพูดมาเมื่อนานมาแล้วนะ ว่ามันอาจจะมาขายในคีป แล้วมันก็มาขายจริงๆเว้ย คนที่เติม Combat Pass นี่แบบคงจะขำแห้งเลยดิมึง แบบประมาณว่าไอสัตว์เอ้ยกูอุตส่าห์เติมมึงเอามาขายงี้เลยเหรอวะ แล้วราคามันก็เป็นมิตรด้วยนะ มันก็ไม่ถือว่าแพงอะแค่100ไข่ วันหนึ่งแอดฟาร์มไข่ได้ประมาณ 50-70 ฟองนะครับ ไหนๆแล้วก็พูดถึง Combat Pass แล้วนะครับ Combat Pass ในรอบนี้ก็เป็น Heavy Weapon Jack นะครับ ตัวละครมันก็ตามปกที่เห็นนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรแค่เปลี่ยนฉากหลังเฉยๆ ส่วน Combat Pass ตัวต่อไปที่มาหลังแจ็คเนี่ยก็จะเป็นเคนชินะครับ น่าจะเปิดตัวพร้อมกับ MK1 เลย แอดจำชื่อไม่ได้นะว่าเคนชิไอตัวดาบฟ้ามันชื่ออะไร เอาเป็นว่าไอตัวนั้นละกัน ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Brutality และก็ Friendship ตัวละครที่มีท่า Brutality ใหม่นะครับก็คือเคนชิ แต่ว่าตอนนี้แอดยังไม่สามารถจะฟาร์มเกียร์มาให้ทุกคนดูได้นะครับ ถ้าเกิดแอดได้เกียร์มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาทำคลิปรีวิวให้นะ ส่วน Friendship เนี่ยก็มี 3 ตัวเลย บักรูแข็ง ไรเดน แล้วก็บักเคโนย่างไก่ ขาดเกียร์เคโนนะครับ ส่วนไรเดนก็ยังไม่ครบ รูแข็งก็ยังไม่ได้ แต่ถ้าเกิดได้ครบเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวแน่นอน ส่วนต่อมาน่าจะเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รวมพวกแก้บั๊กอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าแอดตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยแล้วกัน ตอนนี้ในโหมดคลิปหรือโหมดล่าสมบัตินะครับ เวลาที่เราเล่นจบแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าไอคอนใหม่ขึ้นมา ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่า ending ครับทุกคน และมันก็จะมี rank บอกเรานะครับว่าเราเล่นได้ rank อะไร แล้วมันจะบอก rank เราทำไมวะ แต่เท่าที่แอดไปอ่านมานะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเล่นสะสม ending ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะแบบรวบรวมแล้วก็คลี่คลายความลับงี้ปะ อันนี้แกแอดไม่แน่ใจนะ แอดแค่ไปอ่านมานะครับ เดี๋ยวต้องรอเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน คือทุกครั้งที่แอดเล่นจบอ่ะ แอดจะได้แต่ฉลามอ่ะ และคนอื่นเนี่ยคือแม่งได้แบบได้รูปวัวได้กระทิงนู่นนี่นั่น ไอ้ทารันทูล่าที่กูอยากได้เงี้ยแมงมุมอ่ะมันอยู่ไหนไอ้ตัวอย่างนั้นน่ะ และแม่งในหน้าปกนะเว้ยก็คือมันเป็นรูประดับ S เลย rank S เลยเป็นรูปมังกรเงี้ยเอองั้นอ่ะมึงทำไงวะกูอยากรู้จังเลยเนี่ย โดยรวมนะครับไอ้หน้านี้ก็คือมันจะบอกสถิติของเราอะแหละ เราเปิดหีบไปเท่าไหร่ สังหารใครไปเท่าไหร่ เก็บอะไรมาบ้างจากหีบอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของบั๊กแล้วก็แก้อะไรต่างๆนี่แอดคงไม่ต้องพูดหรอกมั้ง เพราะว่าทุกคนก็น่าจะไม่ได้อยากรู้ในส่วนนี้หรอก ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองไปดูที่เว็บอัปเดตได้นะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับถ้าตกหล่นตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยแล้วกัน ใจจริงก็ยังไม่อยากรีบมาทำหรอกเว้ย เพราะว่ากลัวตกหล่นนั่นแหละ แต่ว่าก็กลัวทุกคนรออะไรก็เลยรีบมาทำนะครับ งั้นเอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปรีวิวคลิปหน้านะครับทุกคน เจอกันครับ